ทองคำจะมีโอกาส rebound กลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นได้อีกไหมนะครับยัง rebound ขึ้นทะลุจุดนี้ไม่ได้นะครับทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อจุดเปลี่ยนเทรนนะครับขาขึ้น ระยะกลางครับปัจจุบันอยู่ที่ตำแหน่งราคา สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับไปอาจารย์เติ้งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสดนะครับก็หวังว่าตื่นเช้ามาครับก็คงจะได้รับฟังแผนการซื้อขายทองคำของผมในวันนี้นะครับนะว่าในช่วงของวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกเก้า ครับจะมีแผนการซื้อขายทองคำยังไงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาเริ่มกันเลยละกันนะครับ สำหรับทองคำนะครับตอนนี้ก็มาปิดตลาดที่ราคาประมาณ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับทองคำเนี่ยก็มีการทิ้งตัวดิ่งลงนะครับไปแตะจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ สี่พันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญนะครับแล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมานะผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับก็คงตกใจแล้วก็ อาจจะมีการ stop loss นะเกิดขึ้นนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาทองคำก็วิ่งกลับขึ้นมาปิดตลาดที่ราคาเดิมก็คือที่ประมาณ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญเก้าสิบหก เหรียญโดยประมาณนะครับนะ แล้วจะเอายังไงต่อดีนะครับ ออทองแท่งมาปิดตลาดเนี่ยก็ อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ นะครับจนถึง หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ อ่ะ มาดู Gold Spot ก่อนละกันนะครับว่าในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็อีกวันสองวันนะครับนะจะเล่นซื้อขายทองคำแบบ Gold Spot แบบ ยู เอส ดี ต่อออนยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับภาพรวมนะครับตอนนี้ทองคำ ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับก็แปลว่าหลังจากนี้ไปครับในช่วง สองสาม วันนะครับทองคำเนี่ยจะเข้าสู่โหมด sideway นะครับ โหมด sideway นี้ครับทองคำจะมีโอกาส rebound กลับขึ้นไปเป็นขาขึ้นได้อีกไหมนะครับอ่าจดไว้ครับจุดเปลี่ยนเทรนนะครับขาขึ้น ระยะกลางครับปัจจุบันอยู่ที่ตำแหน่งราคา สี่พัน หกร้อย สี่สิบ เหรียญครับ สี่หกสี่ศูนย์ นี่คือจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะ ถ้าเกิดยัง rebound ขึ้นทะลุจุดนี้ไม่ได้นะครับ ทองคำเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อนะครับนะ มันก็จะเป็น sideway อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ ทีนี้ แล้วสำหรับคนที่อยากซื้อล่ะทำยังไงนะครับ ด่านแรกเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อเนี่ยนะ คือให้ตั้งเปิดซื้อ buy นะครับ เปิดซื้อ buy ไม้แรกเนี่ยที่ราคา สี่พันหกร้อยสิบ เหรียญนะครับ ถ้าเกิดทองคำทะลุด่านราคา สี่พันหกร้อยสิบ เหรียญขึ้นไปได้ มันจะเกิดสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับนะ ทองคำครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปครับทำกำไรได้ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึง สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ไม้ที่สองครับ ถ้าเกิดทองคำสามารถทะลุราคา สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญขึ้นไปได้นะครับนะ ทองคำจะมีแรงซื้อเข้ามารอบสองนะครับนะ ก็สามารถที่จะไปรอกินกำไรครับ ได้ที่ราคา สี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง สี่พันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ด่านต่อมาครับ ออยู่ที่ราคา สี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ถ้าเกิดทะลุขึ้นไปได้นะครับนะ ก็เปิดซื้อบายตามขึ้นไปครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ราคา สี่พันหกร้อยสามสิบแปด จนถึง สี่พันหกร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ด่านสุดท้ายครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุราคา สี่พันหกร้อยสามสิบแปด ขึ้นไปได้ด้วยนะครับนะ ก็เปิดซื้อบายตามขึ้นไปแบบหมดหน้าตักได้เลยครับนะ ทองคำน่าจะขึ้นยาวๆแล้วนะครับนะ ก็อาจจะขึ้นไปได้ถึงประมาณ สี่พันหกร้อย สี่สิบเอ็ด จนถึง สี่พันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านด่าน สี่พันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับนะ ก็อันนี้ก็ซื้อยาวๆเลยครับนะ ไปปิดปิดกำไรที่ประมาณ สี่พันหกร้อยห้าสิบหก จนถึง สี่พันหกร้อยหกสิบ เหรียญ และก็ทองคำผ่านด่าน สี่พันหกร้อยห้าสิบหก เหรียญขึ้นไปได้ครับ ก็ถือยาวไปครับ เป้าหมายอยู่ประมาณ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบ จนถึง สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ สูงสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้ครับ ถ้าเกิดทองคำจะขึ้นไปจริงๆนะครับนะ สูงสุดที่คำนวณได้อยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม จนถึง สี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญนะครับนะ นี่คือสูงสุดถ้าเกิดทองคำจะขึ้นนะ แต่ กลับกันล่ะ ถ้าเกิดทองคำมันยังไม่ผ่านด่าน จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางที่ สี่หกสี่ศูนย์ นะครับนะ แน่นอนว่ามันก็จะมีแนวโน้มที่จะสามารถปรับตัวลงต่อได้นะครับนะ ซึ่ง ผมอยากให้มองแบบนี้ว่าเอาแค่ด่านแรกก่อนละกัน ด่านแรกเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านด่าน สี่พันหกร้อยสิบ เหรียญนะครับ ก็แน่นอนว่าทองคำมีโอกาสจะย่อตัวลงมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง การย่อตัวลงครับถ้าเกิดทองคำไม่ผ่านด่าน สี่พันหกร้อยสิบ เหรียญด่านแรกนะทองคำครับย่อตัวลงมา ตอนนี้นะครับได้ประมาณ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง สี่พันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สี่พันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญลงมาได้ก็จะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์อีกนะครับนะก็ทองคำจะปรับตัวลงมาที่ราคา สี่พันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย หกสิบห้า เหรียญลงมาได้นะครับนะก็แน่นอนครับทองคำครับปรับตัวลงต่อครับน่าจะลงมาได้ประมาณสัก สี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึง สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับและถ้าหลุดต่ำกว่า สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับลงมาได้เนี่ยนะก็สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าหลุดต่ำกว่า สี่ห้าห้าห้า ลงมาได้นะครับนะต่ำสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้ครับมีโอกาสจะลงมาได้ต่ำสุดถึงระดับราคาประมาณ สี่พันห้าร้อยสิบ จนถึง สี่พันห้าร้อยสิบห้า เหรียญได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเห็นราคาลงมาได้ประมาณป้วนเปี้ยนสัก สี่พันห้าร้อยสิบ จนถึง สี่พันห้าร้อยสิบห้า เหรียญนะครับนะใครอยากซื้อตรงนี้นะครับนะเพื่อเก็บเกี่ยวถือกันยาวๆนะครับนะโกยได้ตรงนี้โกยเลยนะครับนะ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ จนถึง สี่ห้าหนึ่งห้า นะครับนะผมเชื่อว่าน่าจะติดป้วนเปี้ยนประมาณนี้ครับนะ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ น่าจะต่ำสุดเท่าที่คำนวณได้นะครับนะ อ่ะโอเคก็ Gold Spot ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ คนซื้อขายทองคำแท่ง เก้าหกจุดห้า กันบ้างนะครับจะมีแผนอย่างไรนะครับ สำหรับทองคำแท่ง เก้าหกจุดห้า นะครับก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าสิวหน้าขวานมากนะครับนะเอาเป็นว่า เปิดตลาดมานะครับแล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หกหมื่นแปดพัน หนึ่งร้อย บาทลงไปได้นะครับนะก็แปลว่าทองคำเนี่ยมันส่งสัญญาณเทขายเซลล์นะครับนะหลุดต่ำกว่า หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทลงไปได้ครับทองคำน่าจะปรับตัวลงได้ เรื่อยๆเลยนะครับนะโดยที่เป้าแรกครับจะสามารถลงได้ที่ประมาณ สักครู่นะ หลุดต่ำกว่า หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทลงไปได้ครับทองคำจะลงไปเป้าแรกที่ เจ็ดหมื่นเอ้ยหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย จนถึง หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทในกรอบแรกนะครับถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทลงไปได้นะครับนะทองคำจะลงต่อครับไปที่ราคา หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย จนถึง หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับและถ้าเกิดทองคำครับสามารถย่อตัวลงมาหลุดต่ำกว่า หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทลงไปได้นะครับนะอันเนี้ย เตรียมตัวติดดอยได้เลยครับเพราะทองคำนะครับน่าจะไหลลงแรงนะครับนะก็อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับก็ต้องมีระดับประมาณสัก หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับจนถึงประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนได้เลยนะครับนะซึ่งถ้าส่วนตัวแล้วผมมองว่าต่ำสุดเนี่ยนะครับถ้าเกิดทองคำมันจะย่อตัวลงมาจริงเนี่ยผมให้อยู่ระดับประมาณนี้แหละครับนะ หกหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนจนถึง หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับนี่คือต่ำสุดเท่าที่จะคำนวณได้นะครับนะ กลับกัน ถ้าเกิดเปิดตลาดมาเนี่ยทองคำยังยืนเหนือ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทได้อยู่นะครับนะก็สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าทองคำครับน่าจะ rebound กลับขึ้นไปได้เนี่ย ป้วนเปี้ยนระดับประมาณ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย จนถึง หกหมื่นแปดพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยผ่านด่าน หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทขึ้นไปได้นะก็ซื้อเลยครับนะไม่ต้องคิดเยอะนะก็ทองคำน่าจะปรับตัวขึ้นต่อได้แบบเต็มเหนียวเลยนะครับนะ ก็เป้าแรกน่าจะฟันกำไรได้ประมาณสัก หกหมื่นแปดพันแปดร้อย จนถึง หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทถ้าเกิดทองคำผ่านด่าน หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทได้ด้วยนะครับนะเปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับนะทองคำ ก็จะขึ้นไปได้ถึงระดับประมาณสัก หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย จนถึง หกหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับสูงสุดเท่าที่คำนวณได้นะครับจะเกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันแรกนะผมให้เต็มที่เนี่ยน่าจะไปตกอยู่ในกรอบราคาประมาณ หกหมื่นเก้าพันสามร้อย จนถึง หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับนะนี่คือสูงสุดเท่าที่คำนวณได้นะครับอ่ะก็จบแล้วสำหรับทองแท่งนะครับนะก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับนะก็ตามนี้ครับนะเจอกันใหม่ครับกับอาจารย์เติ้ลครับสวัสดีครับ